สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ แล้วนะฮะนะวันนี้นะครับเรื่องของฤกษ์งามยามดีครับวันนี้มีครับวันนี้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับอะไรที่เกี่ยวกับงานมีดังนี้ครับงานบริการวันนี้เด่นนะครับทำงานบริการอะไรต่างๆได้ข้อสองการปรับเปลี่ยนแปลงแผนงานนะครับวันนี้เหมาะการจ่ายงานนะครับรับงานนะครับวันนี้เหมาะการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องงานอย่างเดียวเลยนะเรื่องของการเปลี่ยนจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าเรื่องของการแก้ตัวเลขแก้รายชื่อตั้งเป้าหมายนะหรือว่ากำหนดตัวเลขราคานะครับดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยกับหัวหน้านะครับวันนี้เน้นเรื่องงานเป็นพิเศษหรือการเดินทางไกลก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการตัดจบนะครับคุณอาจจะตัดใจตัดผมตัดเล็บนะฮะหรือว่าตัด ใครบางคนนะครับออกไปหรือบางคนก็อาจจะคุยเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของการตัดใครบางคนออกจากบริษัทคืออะไรก็ตามในช่วงนี้วันของการตัดตัดพืชผลทางการเกษตรอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เลขมงคลนะครับวันนี้มีดังนี้นะฮะมีอย่างแรกนะครับคือเลขสามนะครับเลขห้านะครับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขสี่ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้นะฮะคือเลขหนึ่งครับสีที่ถูกโฉลกครับในวันนี้นะครับมีสีเขียวนะฮะสีม่วงนะครับสีส้มนะฮะแล้วก็สีดำครับวันนี้เลี่ยงคือสีแดงนั่นเองนะครับโอเคนะผมลงนะครับ ทางเรื่องของนัดสตอรี่นะครับลองไปตามได้ผมไว้ใน playlist นะครับอันนี้ก็ลงนัดสตอรี่ไปแล้วแล้วก็ณัฐกันรายวันเปลี่ยนหน้าปกใหม่นะครับก็ลองไปดูบางคนบอกยังหาไม่เจอนะครับก็ลงเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะปรับเรื่องของ วันที่หรือหน้าจอหรือว่าไอ้ราศีให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับแต่รูปแบบเดิมนั่นแหละนะฮะโอเคขอบคุณทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวไปดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีนครับสามราศีนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับเริ่มที่ชาวมังกรก่อนนะครับทำกิจการกิจกรรมสิ่งใดนะครับวันนี้เรียกว่าต้องรีบเร่งกระทำนะครับเพราะว่าจะมีงานเร่งงานด่วนช่วงบ่ายช่วง บ่ายแก่ๆช่วงเย็นช่วงหัวค่ำอะไรก็ตามนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องกระทบงานหลักของเรานะครับก็เรียกว่าช่วงตั้งแต่เช้าเลยนะครับรีบทำนะครับอะไรที่เราตั้งแต่ตื่นนอนมาแหละนะฮะแล้วมีกิจกรรมอะไรต้องทำหรือว่างานอะไรต้องทำก็รีบเคลียร์ให้จบให้ไวนะครับเท่าที่จะทำได้นะและประการต่อมาครับในช่วงวันนี้มุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อการเจรจาการต่อรองประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะ เหมาะกับการคุยผลประโยชน์นะครับต่างๆนานาบางทีมันมีเรื่องของหงุดหงิดกับผู้ใหญ่บางคนแต่อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่า บางทีเราก็ต้องพึ่งพาใส่เขาเลยนะ มันก็มีบางวันบางจังหวะที่มันแบบหงุดหงิดบ้างหรือไม่ก็เคืองๆนิดๆอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับคนราศีมังกรโกรธง่ายหายไวนะครับมีคนโกรธยากหายไวด้วยก็มีนะเรียกว่าเป็นคนที่อารมณ์อร่วยนะครับฉะนั้นคนราศีมังกรข้อดีนะครับในช่วงวันนี้คือการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือการงานได้ค่อนข้างตามเป้าหมายนะครับแต่อุปสรรคมันมีตามปกติแหละอย่าไปซีเรียสว่าทำไมมันมันมันยุ่งยากจังมันอุปสรรคเยอะจังมันเป็นปกติเลยของคนราศีมังกรนะครับมังกรมันไม่เติบโตมาด้วยความสบายมันต้องลำบากก่อนมันถึงจะแกร่งนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของการ ความรักนะครับคนที่โสดนะครับคนที่ไม่มีคู่เลยนะฮะในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังเลยคือการคุยกับใครในวันนี้ก็มันจะมีการเคืองกันหรือว่ามีมุมที่บางทีไม่ค่อย happy ไม่ค่อยพอใจอะไรบางอย่างนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่าไปซีเรียสนะครับแต่ว่าที่เรื่องที่สำคัญนะครับในช่วงวันนี้คือเรื่องของการ คนที่มีคู่มีแฟนด้วยนะครับก็เรียกว่าทำอะไรวันนี้คาดหวังได้อยู่นะใช้เววานทำอะไรโอเคแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันโอเคจะเล่าความปรับความทุกข์ความกังวลโอเคนะครับแล้วก็คนที่วกกลับมานิดนึงคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้ผมว่าถ้ามองจริงๆโฟกัสกับเรื่องงานกับเรื่องเงินนะครับอันดับหนึ่งคืองานอันดับสองคือเงินอันดับสามคือเรื่องความรักนะครับเอาไว้หลังๆนิดนึงถ้าจำเป็นต้องคุยอะไรกับใครก็คุยทั่วๆไปนะครับวันนี้อย่าคุยเจาะลึกอะไรนะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับคนที่โสดนะแต่ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีคนผูกพันวันนี้ก็โอเคนะครับเรื่องของความรักนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของร้อนในครับแล้วก็กรดไหลย้อนด้วยนะครับแล้วก็คราวนี้เรื่องของสวนะครับในวันนี้นะครับสูงวัยนะครับผู้สูงวัยในวันนี้นะที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของ เวียนศีรษะนะครับข้อแรกนะครับเวียนศีรษะข้อที่สองนะครับเหมือนกับหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับหายใจไม่ทั่วท้องหายพยายามหายใจลึกๆยาวๆนะครับแล้วอย่าทำอะไรที่เหนื่อยเกินนะวันนี้พยายามอย่าออกกำลังเหนื่อยเกินหรืออย่าเดินอะไรเยอะเกินนะครับปกติเดินเนี่ยเยอะเดินน่ะดีอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้เกินเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องปอดแล้วก็เรื่องของเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ค่อยพอมันจะเวียนศีรษะนั่นเองนะครับโอเคต่อมาชาวราศีกุมนะฮะผู้ที่เกิดในราศีนี้มีมุมดาวเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาการต่อรองนะครับที่มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นวันนี้ทำงานเชิงรุกนะครับจะสำเร็จมันมีงานยิบย่อยเข้ามานะงานทำงานหลักงานรองงานแก้งานส่วนตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่มีกิจกรรมเยอะเนี่ยหรือว่ามีหน้าที่การงานเยอะเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันส่วนคนที่แบบมีหน้าที่เดียวเนี่ยครับมันอาจจะมีปัญหาอะไรจุกจิกเข้ามานะครับฉะนั้นวันนี้แปลว่าไม่ค่อยได้แบบว่างทั่วไปแล้วก็ไม่ค่อยได้มีการทำอะไรเพื่อตัวเองสักเท่าไหร่บางทีวันนี้มันเป็นการแก้ปัญหางานทำงานการคุยกับคนนู้นการประชุมหรือว่าการ เดินทางอะไรประมาณนี้ครับมันเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลยวันนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนี้คุณอยากคุยอะไรกับใครกับดีมากเลยนะครับเหมาะกับการคุยกับคนที่เราอยากคุยนะครับมันก็มีแนวโน้มที่ดีนะแต่ต้องระวังนะครับใครที่เราเพิ่งคุยด้วยอะไรพวกนี้วันนี้ผมว่าเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าเขาอาจจะคุยได้ไม่นานนะครับพยายามวันนี้อย่าคุยนานนะครับมันจะดีกว่าคุยยาวๆคุยยาวๆเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยสบายกายสบายใจนะครับต่อมาคนเกิดในราศีมายังยังเอาราศีกุมก่อนยังไม่เสร็จเลยคนที่มีคู่มีแฟนนะครับราศีกุมนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ไว้วานทำอะไรนะครับวันนี้เขาอาจจะแบบงอนงอนเขาอาจจะไม่ได้ทำตามที่เราต้องการเขาอาจจะไม่ทำอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเรานะครับอย่าไปซีเรียสแล้วกันวันนี้อารมณ์อร่อยวันนี้นะฮะ โฟกัสนะครับวันนี้โฟกัสเรื่องเรื่องงานอันดับหนึ่งดีเรื่องเงินนะครับอันดับสองดีความรักเอาไว้ล่างๆหลังๆเพราะนั้นอย่าไปให้เวลานะครับเยอะเกินนะไม่ใช่ไม่มีเวลาให้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสเรื่องความรักเราจะมันจะคาดหวังแล้วมันจะทุกข์นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับวันนี้คือเรื่องของอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับปวดท้ายทอยนะครับตึงๆนะอาจจะตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็ได้นะครับฉะนั้นจริงๆควรนอนให้พอนอนนอนให้ให้แบบเต็มอิ่มนะแล้วก็อย่างคือวันนี้เวียนศีรษะนะครับวันนี้คือร่างกายมันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ร้อนในด้วยนะครับดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะครับมันก็ข้างในมันร้อนเหลือเกินแล้วก็ต่อมาครับสวนะครับในช่วงนี้ผู้สูงอายุนะฮะใครที่เดินทางไปไหนวันไหนวันนี้มีอาการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเยอะกว่าปกติเหนื่อยง่ายกว่าปกติแล้วก็เหมือนกับ ตามข้อนะครับมีปัญหาเรื่องตามข้อตามกระดูกอะไรพวกนี้นะครับมันฝืดๆอืดๆนะครับเหมือนกับสนิมมันเกาะตามข้อนะฮะมันหยิบจับอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับนั่งนั่งอยู่นานๆลุกขึ้นมาทีมันยอกหลังประมาณนี้นะฉะนั้นช่วงวันนี้ก็พยายามนะครับปรับตัวแล้วก็ค่อยๆทำอะไรค่อยๆนะค่อยๆช้าๆนะครับอย่าทำอะไรเยอะอย่าทำอะไรเร็วแล้วก็อย่าเหนื่อยเกินนะครับวันนี้เหนื่อยเกินมันจะเลือดเหมือนกับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอมันจะทำให้เหมือนกับวูบได้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยละนะแล้วก็ต่อมาครับในคนเกิดในราศีมีนนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวการติดต่อการคุยนะครับมีความชัดเจนขึ้นวันนี้เราระมัดระวังใครที่พูดให้เรา กับเรานะครับพูดไม่เพราะหรือว่าพูดไม่เข้าหูนะฮะหรือทำอะไรที่เราแบบไม่ค่อยสบายกายใจนะครับแต่อย่าไปซีเรียสครับมันทีมันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่มันก็มีบ้างในบางวันนะฮะฉะนั้นวันนี้อย่าคาดหวังเรื่องคนนะครับแต่ทำอะไรหรือการแก้ปัญหาอะไรส่วนตัวดีวันนี้เด่นเรื่องตัวเราเองนะครับพลังในตัวเราเองยังสูงอยู่แสดงว่าการแก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเองสำเร็จแต่คาดหวังใช้ใครไปทำอะไรกับดูยากทำอะไรในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูดวาจาการต่อรองทำอะไรในวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ การ แก้ปัญหานิดนึงนะครับพยายามทำอะไรด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องใช้ใครทำงานอะไรด้วยเนี่ยก็พยายามอาจจะเอาให้เรื่องให้มันง่ายๆก็ได้หรือไม่ก็หามือดีๆไปทำเอาประมาณนี้นะอย่าใช้ใครมั่วตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินหมุนเงินนะครับตึงๆหน่อยแต่ก็มีพอนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายวันนี้สูงขึ้นมาเฉยเลยครับอาจจะเป็นเรื่องกินเรื่องซื้อข้าวของอะไรบางอย่างแล้วก็เรื่องของการ ใช้เววานใครหรือว่าให้ใครกู้ยืมอะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึงอย่างนึงครับผมว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมันสูงขึ้นมาเฉยเลยอาจจะต้องซื้อข้าวของอะไรบางอย่างแล้วก็ ซื้ออะไรให้ครอบครัวประมาณนี้ซื้ออะไรเข้าบ้านประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายก็ดูดีๆนิดนึงนะครับมันจะตึงๆวางแผน เรื่องการเงินในช่วงสัปดาห์นี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสดนะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับเป็นเป็นเสน่ห์ในรูปแบบไหนนะครับมันเป็นเสน่ห์ในการคุยเรื่องส่วนคุยกันส่วนตัวดีนะครับสมมติว่าคุณ จะจีบใครสักคนหนึ่งครับเข้ามากัน สามสี่ คนคุณจะจีบใครสักคนหนึ่งต่อหน้าหรือว่าจะ ไปด้วยแล้วคุยรวมๆกันแบบนี้ไม่โอเคนะฮะแต่ถ้าคุยกันส่วนตัวนะครับ อ่ากลับเด่นกว่าเยอะเลยนะประมาณนี้นะครับเออแล้วก็อย่างนึงนะในช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆมันเด่นนะครับฉะนั้นถ้ามันคุณมีปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังอยู่ลองเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ลองพิจารณาดูนะผมว่าแนวโน้มมันจะสำเร็จนะครับคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในวันนี้ จะมีเรื่องของ คุยกันนะครับระยะเนี้ยมันมีมุมดาวก็เรียกเคืองๆอารมณ์กันนะครับเพราะฉะนั้นอย่า อย่าทะเลาะกันนะครับต้องระมัดระวังอย่านะครับมันจะมีเหตุให้แบบทะเลาะกันได้ง่ายขึ้นนะครับมีเหตุให้การแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะฮะก็ ถือว่ามันจะมีมุมการปะทะคารมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยคือเรื่องการปะทะคารมสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยคือการแก้ปัญหาพยายามแบบเมตตาแล้วเวลาแก้ปัญหามันจะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าพยายามช่วยแก้ปัญหาแต่ระหว่างที่แก้ไปก็สอนเขาไปด้วยแล้วก็ดุเขาไปด้วยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเครื่องหรือทะเลาะกันนั่นเองนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังการคุยกันนิดนึงแล้วกันใจเย็นๆแล้วก็เมตตารับรองว่าทุกอย่างมันจะเลือให้อภัยนะครับทุกอย่างมันจะจบได้ง่ายไวมากเลยครับต่อมานะครับคนเกิดในราศี มีนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสวสูงวัยนะครับที่ต้องระมัดระวังรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพของคนราศีมีนโดยทั่วไปนะครับที่ต้องระมัดระวังเนื้อนี้นะครับ เขาเรียกว่าวูบวูบนะครับคือเวียนศีรษะนึกออกไหมฮะเลือดมันเลยสมองไม่ค่อยพอมันเลยวูบข้อแรกนะครับข้อที่สองคือมันมีมุมดาวเกี่ยวกับร้อนในนะครับระวังเรื่องอาหารการกินนะครับแล้วการพักผ่อนไม่พอด้วยนะแล้วก็สุดท้ายมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พยายามอย่าทำอะไรที่เยอะเกินอย่าทำอะไรที่เหนื่อยเกินนะครับแล้วก็ถ้าตากแดดตากฝนวันนี้ระวังเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าวูบนะครับหรือว่าเวียนศีรษะหรือคลื่นไส้นะครับโอเคมาดูบทสรุปครับในช่วงนี้คนราศีมังกรนะครับทำกิจกรรมกิจการใดๆก็ตามนะครับวันนี้แนวโน้มเป็นไปได้ดีแต่พยายามรีบทำตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆในการทำงานนะฮะแล้วก็มันจะมีอะไรที่มันด่วนๆเข้ามาช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้นิดนึงแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศีมังกรอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีสันสว่างๆสดใสเข้าไว้นะฮะต่อมาคนราศีกุมนะครับเสน่ห์คนราศีกุมอยู่ที่ใบหน้าวันนี้เรียกถ้าแต่งหน้าก็แต่งหน้าละอ่อนละอ่อนนะแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าวันนี้สีเรียบเรียบเรียบนะครับวันนี้ขอควบความเรียบเรียบเรียบหรูหรือว่าเรียบดูสง่าเรียบดูแพงเรียบเรียบดูเรียบร้อยสะอาดตาประมาณนี้ครับนี่คือ จะเด่นที่สุดนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้คนราศีกุมเนี่ยทำอะไรก็ต้อง ระมัดระวังการสั่งการสั่งงานลูกน้องบริวารจะทำงานตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายนั่นเองนะแล้วก็ต่อมาคนราศีมีนนะครับในช่วงนี้คนราศีมีนมุมดาวเกี่ยวข้องกับการพูดการคุยนะครับวันนี้ก็ชัดเจนเข้าไว้นะครับอะไรทำได้ทำอะไรทำไม่ได้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็บริวารจะทำงาน ตกหล่นผิดพลาดเพราะฉะนั้นวันนี้ใช้ใครดีๆแล้วกันนะเลือกคนที่มือดีๆไปทำงานนะครับวันนี้จริงๆก็เป็นวันที่เหมาะการคุยเจรจาต่อรองแต่ถ้ามีการพูดคุยกับแฟนก็ต้องเลือกคำพูดดีๆแล้วก็คุยเรื่องสบายๆแล้วกันนะอย่าคุยเรื่องยากๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาต่อกันได้นะครับเสน่ห์ของราศีมังสีราศีมีนนะฮะอยู่ที่เสื้อผ้าเหมือนกันครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มเข้มเข้าไว้นะครับโอเคต่อจบแล้วนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับในคลิปนี้นะบางคนอาจจะยังจำหน้าปกไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับหน้าปกให้ให้อ่านง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงรูปแบบเดิมเลยนะฮะแต่ก็ขอบคุณที่ติดตามใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนขอให้นอนหลับฝันดีนะครับมีวันต่อไปนะครับผมต้องเน้นย้ำมีวันต่อไปเพราะว่าคนบางคนบางทีเราก็ไม่รู้อายุขัยแล้วเนาะว่าวันนี้จะมีหรือเปล่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมก็อวยพรทุกวันแหละนะขอให้มีวันต่อไปที่มีความสุขและใครฟังคลิปนี้ช่วงวันจันทร์ก็ขอให้ทำกิจกรรมสิ่งใดนะครับเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าจะต้องติดต่อใครขอให้สำเร็จสมปรารถนาครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ